EP นี้พาทุกคนไปเที่ยว น้ำตกวังบ่อจังหวัดปราจีนบุรี อีกหนึ่งจังหวัดที่มีน้ำตกสวยๆไม่แพ้จังหวัดอื่นนะ แถมยังอยู่ใกล้กรุงเทพแค่ 130 กิโลเองนะ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Allseason อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนผมก็อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในตัวเมืองเลยนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะ คลิปนี้นะครับ ก็จะเดินทางไปชม น้ำตกวังบ่อนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ใกล้ๆกับอำเภอเมืองปราจีนบุรีนะทุกคนแบบ ที่เนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพมากนะครับ ประมาณ100 กิโลเท่านั้นเองนะและช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะครับ แน่นอนนะครับว่าฤดูฝนแบบนี้นะเราก็ต้องไปเที่ยวน้ำตกกันนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำตกสวยมากนะครับ แล้วจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่ผมเนี่ยไม่เคยมาเที่ยวเลยนะ ก็เลยถือโอกาสนะครับ วันนี้มา วันเดย์ทริปนะ ทุกคนมาขี่รถเล่นแล้วก็ไปเล่นน้ำตกกันนะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำตกลับๆนะ จริงๆก็อาจจะไม่ลับนะครับ แค่ คนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเยอะนะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ยินชื่อมาไม่นานนะ แล้วก็ไม่รู้จักน้ำตกนี้ด้วย นี่นะครับ ครั้งแรกเลยที่เรากำลังจะไปน้ำตกวังบ่อกันนะครับ ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราไปน้ำตกวังบ่อกันครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่ที่หน้าทางเข้าน้ำตกวังบ่อแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเนี่ย ไม่นานนะ ขี่เจ้า CT125 มาก็ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้ารวมพักกินข้าว กินกาแฟนะของผมก็ตีไปประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นแยกเข้าน้ำตกวังบ่อนะเขาก็จะมีป้ายเบ้อเร่อเลยบอกที่นี่ไม่ได้มีแค่น้ำตกวังบ่อนะทุกคนป้ายเนี่ยเรียงกันมา 4-5 ป้ายเลยนะครับ มีทั้ง ป่าชุมชนสำนักสงฆ์ วัดอ่างเก็บน้ำนะ มีหน่วยปฏิบัติการพิเศษด้วย โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมน้ำตกวังบ่อกันนะครับ ไป
5 กิโลจากถนนใหญ่จะเป็นเส้นทางเข้าสู่น้ำตกวังบ่อ หากใครที่จะมาน้ำตกวังบ่อนะครับ สามารถปักหมุดใน Google Map ว่าน้ำตกวังบ่อได้เลยนะ และนี่คือเส้นทาง 5 กิโลนะครับ จากถนนใหญ่ตัวน้ำตกวังบ่อเนี่ยนะครับ ก็จะตั้งอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งจะต้องขับรถลัดเลาะเข้าไปนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีนะ ไม่ว่าจะรถอะไรเนี่ยก็สามารถเดินทางมาน้ำตกวังบ่อได้
19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
ก็มาถึงกันแล้วนะครับทุกคนสำหรับน้ำตกวังบ่อนะ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วเตรียมตัวเล่นน้ำนะ บอกเลยว่าน้ำน่าเล่นมากครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ เรียกว่ายังอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติอยู่นะครับ ก็อาจจะมีกฎระเบียบค่อนข้างเข้มงวดอยู่ ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำนะครับ เข้ามาได้เลย เข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณบ่าย 3นะที่ผมเข้ามา อากาศค่อนข้างร่มรื่นครับ แล้วคนก็ ค่อนข้างเยอะอยู่ เท่าที่ผมดูส่วนมากก็จะเป็น วัยรุ่นแถวนี้นะครับ ที่เขามาเล่นน้ำกัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศน้ำตกวังบ่อกันครับ นี่นะครับ ทุกคนบรรยากาศน้ำตก เป็นน้ำที่ไหลมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ คือต้องบอกว่าน้ำมันใสมากนะทุกคน ดูครับ น้ำนี่เขียวๆฟ้าๆนะ นู่นนะครับ น้ำไหลลงมาตามหุบเขานะ เดี๋ยวเราไปหาที่เล่นน้ำดีกว่าครับว่าตรงไหนเราพอจะมุฟลงไปเล่นน้ำได้บ้างนะ ตรงนู้นก็น่าจะได้อยู่ จริงๆน้ำใสทุกจุดนะครับ แต่ว่าตรงที่เป็นไฮไลท์เนี่ย มันเป็นอ่างนะ มันเป็นเหมือนบ่ออ่ะ ก็เลยแบบน้ำลึกนะครับ เขากระโดดน้ำเล่นกันสนุกสนานเลยนะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองไปเดินสำรวจน้ำตกดู ผมว่ามันมี อีกหลายชั้นนะ อีกเยอะมาก จุดไฮไลท์ของเขานะ บ่อนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูข้างบนบนชั้นกัน มันน่าจะมีอีกชั้นหนึ่งนะ ถ้ามาวันหยุดแบบผมก็อาจจะได้ยินเสียงเพลงแบบนี้หน่อยนะ วัยรุ่นวัยรุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับทุกคนบรรยากาศน้ำตก อันนี้คือชั้นบนๆแล้วนะทุกคน คนก็ไม่ค่อยเยอะแล้ว เอาจริงๆคนไม่เยอะนะ คนน้อยอยู่ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ วันหยุด ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลำธารแล้วแหละ เราเดินเข้ามาข้างบนนะ ตรงนี้สุดแล้ว เดินขึ้นไม่ได้แล้วครับ มีแค่ให้นั่งอยู่นะ ดูครับ น้ำใสกิ๊กเลย ตรงนี้เล่นได้นะ ผมว่าดูเป็นส่วนตัวจังเลยอ่ะ ตรงเนี้ย ดูครับ ไม่มีคนเลย แล้วน้ำก็ยังเป็นลำธารน้ำอ่ะ ใสมากนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นบ่อเหมือนข้างหน้าที่เราเดินมานะ ตรงนั้นคือแบบกระโดดได้เลยอ่ะ น้ำลึกนะ มันเป็นเหมือนอ่างนะครับ ไปผมว่ามาถึงแล้ว เหนียวเหนียวร้อนๆนะ ลงไปแช่น้ำกันดีกว่า ต้องลงน้ำเลยอ่ะ อุ้ยโอ้น้ำเย็น คืออันนี้เราอยู่ตรง เรียกว่าเราอยู่ตรงต้นน้ำเลยนะครับอ้ายน้ำเย็นสบายมากครับทุกคนร่มรื่นมากอ่ะ ดูครับ มันก็จะเป็นแบบป่าหมดเลยนะครับ ตรงนี้คือแค่สุดท้ายแล้วนะทุกคนที่ผมเดินขึ้นมา มันจริง ๆ มันอยู่ไม่ห่างจากตัวบ่อเท่าไหร่นะ เดินมายังไม่ถึง100 เมตรเลยนะครับ ถ้ามองจากตรงนี้เราก็ยังเห็นบ่ออยู่ ดูครับ บ่อ ตัวบ่อก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ก็เป็นน้ำที่ไหลลงไปที่บ่อนะ
ต้องบอกทุกคนก่อนว่าจุดนี้ไม่ใช่จุดบนสุดของน้ำตกนะครับ
ชั้นบนสุดของตัวน้ำตกนะครับ ก็จะต้องเดินไปอีกไกลเลย ซึ่งผมก็เพิ่งจะมาทราบภายหลังนี่เองนะ ไว้รอบหน้ามีโอกาสคงจะได้เดินขึ้นไปสำรวจข้างบนกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วน้ำตกวังบ่อนะครับ บอกเลยว่าเป็นน้ำตกที่บรรยากาศดีมาก แล้วก็น้ำใสจริงๆนะ และที่นี่นะครับก็เป็นน้ำตกสไตล์ local นะที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านนะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆในการเข้าชมน้ำตกนะ เป็นน้ำตกที่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากเลยนะครับ และอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียง 130 กิโลเท่านั้นเองนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินมาดูโซนล่างกันนะทุกคน โซนล่างนี้ก็น้ำใสมาก แล้วก็มีบ่ออยู่นะโอ้มีบ่ออยู่ทุกคน เดี๋ยวเราลองไปแช่กันดูบ้าง นี่นะครับทุกคนเราอยู่ตรงโซนล่างของน้ำตกนะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นตัว อ่างเก็บน้ำนะครับจะเรียกว่าอ่างเก็บน้ำไหมล่ะเป็นเหมือนที่พักน้ำนะแล้วก็ไหลลงมาต่อ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนะแล้วน้ำก็ยังใสเหมือนกันครับดูทุกคนสีน้ำนี่แบบสีฟ้าเขียวๆใสๆนะครับน้ำใสจริงอันนี้แบบไม่ได้จกตาเลยนะ ดีครับที่นี่แบบอยู่ใกล้กรุงเทพนะแค่130 กิโลนะผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะ แวะมาเล่นได้นะครับดี เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนอยู่พอสมควรนะแต่ผมว่าก็ไม่ได้ถึงกับแน่นนะครับ ถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยผมว่าแทบจะไม่มีคนเลยแหละหรือถ้ามาช่วงเช้าๆนะไม่มีคนเลยครับแต่บอกเลยว่าน้ำเนี่ยใสตรงปกแน่นอนครับ confirm นะน้ำตกวังบ่อครับเดี๋ยวลงไปเล่นน้ำอีกสักรอบนึงก่อนไป
ก็ตอนนี้นะครับทุกคน เกือบ5 โมงแล้ว4 โมงครึ่งนะครับ ก็ได้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว ก็ทริปนี้นะเป็นวันเดย์ทริปนะครับ ขี่รถเล่นนะ ชมวิวสองข้างทางระหว่างเส้นทางจากกรุงเทพมาที่จังหวัดปราจีนบุรีใกล้ๆนะครับ ต้องบอกว่าระหว่างเส้นทางเนี่ย วิวสวยนะ ช่วงนี้แบบว่าหน้าฝนนะครับ ทุ่งนาก็เขียวป่าต้นไม้นี่ก็เขียวขจีดี แล้วก็จังหวัดปราจีนนี่มีคาเฟ่ร้านอาหารเยอะนะ ถ้าแบบ มานี่ก็แวะได้นะครับ ระหว่างทริปนะ ผมก็แวะไปหลายที่อยู่ ครั้งนี้นะครับ น้ำตกวังบ่อนะ ก็เป็นสถานที่ที่สวยนะครับ แล้วก็น้ำใสอยู่ใกล้ๆกรุงเทพด้วยนะครับ ถ้าใครมาเที่ยวนะ ผมว่าเป็นอีกน้ำตกหนึ่งเลยนะ ที่แบบ น่ามามาก ไม่ไกลด้วยนะครับ แล้วก็คนถ้าเทียบกับน้ำตกอื่นนะ ผมว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น้ำใสด้วยนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาจนถึง ตอนนี้นะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมกับเจ้า CT125 เดินทางกลับกันต่อครับ ไว้เจอกันทริปหน้าครับ บาย